ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆ ในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เอาล็อกเก็ตของผมคืนมา
ล็อกเก็ต เอ้ยคุณจะทำอะไรอ่ะ
ล็อกเก็ตนั่นคือคุณแม่ของผม
ถ้ารติได้สมหวังดังใจ ผมจะยอมทุกอย่างเช่นกัน
ถ้าเป็นสหายต้องไว้ใจได้
เราเป็นสหายกันแล้วนะ
เพราะเรื่องที่พ่ออยากจะให้ลูกช่วยเกี่ยวข้องกับรติ
Irrespectueux de votre part de m'apporter les mauvais documents et en retard. C'est inacceptable.
Excusez-moi, je peux vous aider?
Depuis la crise entre nos deux pays, il semblerait que les autorités siamoises nourrissent de nombreux préjugés à l'encontre de la France.
Si tel est le cas, les opérations diplomatiques s'annonceront difficiles.
On a un problème, on n'arrive pas à communiquer. Et voici les documents que ces jeunes gens...
Écoutez, vous devriez instruire nos gens à être plus discrets et respectueux envers les Siamois.
Que ces jeunes gens viennent de m'apporter, et c'est incomplet.
สวัสดีครับ กระผมรติ เป็นล่ามแปลประจำสถานทูตแห่งนี้นะครับ มีอะไรผมช่วยไหมขอรับ
ขอบใจมากพ่อหนุ่ม
Bien qu'il ait grandi en Europe, il s'intègre parfaitement comme un Siamois.
Rati est quelque chose que nous, les Européens, nous n'avons pas. C'est pour cette raison que Paris l'a choisi comme interprète cette fois-ci. C'est une très bonne décision.
Merci. Merci.
เรียบร้อยครับ
สองเราต่างสบตา เหมือนว่าอยู่ในฝัน ไม่เคยเชื่อในรักจนมาพบกัน ใจฉันมีเธอเติมเต็มทุกอย่าง ความรักของฉันและเธอช่างอัศจรรย์ กี่วันที่เปลี่ยนแต่ความสัมพันธ์มันคงเหนือใดๆแม้ว่าสุดท้ายไม่รู้ว่าเราสองจะคู่กัน
วันนี้ลูกได้เข้าเฝ้ามาแล้วนะขอรับคุณแม่ ลูกไม่เคยตื่นเต้นอะไรเท่านี้มาก่อน จนตอนนี้ยังไม่หายตื่นเต้นเลยขอรับ สิ่งที่คุณแม่สั่งสอนลูกให้ลูกอ่านเขียนภาษาไทย ภาษาฝรั่งเศส และภาษาอังกฤษ ลูกไม่เคยคาดคิดมาก่อน ว่าจะได้นำมาใช้ทั้งหมดในวันนี้ คุณแม่รุ่งเหมือนผู้รู้อนาคตจริงๆ ที่สำคัญขอรับคุณแม่ พระองค์พอพระราชหฤทัยในตัวลูกด้วย
พระองค์ท่านทรงมีพระกระแสชื่นชมผ่านมายังล่ามภาษา การที่เด็กหนุ่มเกิดในสยามและเติบโตอย่างต่างประเทศ มีความรู้ทั้งภาษาและวัฒนธรรมของสองประเทศเป็นอย่างดี เป็นเรื่องหาได้ยากยิ่งนัก
Sa Majesté exprime son appréciation à l'interprète. Un jeune homme né au Siam, mais éduqué à l'étranger, qui comprend le langage et la culture aussi bien étranger.
แต่การที่พระองค์ท่านทรงมีพระเมตตาให้คณะทูตของท่านได้เข้าเฝ้า รวมทั้งชื่นชมล่ามภาษา มิได้หมายความว่าสยามจะเอียงไปทางฝรั่งเศส และทิ้งความเป็นกลาง หวังว่าท่านคงเข้าใจ
Ne vous inquiétez pas. Nous croyons dans tout ce qui est factuel est écrit.
เราก็หวังว่าลายลักษณ์อักษรนั้นจะเต็มไปด้วยความเสมอภาค เสรีภาพ และภราดรภาพ อย่างที่ชาวฝรั่งเศสยึดถือกัน
แต่สิ่งที่ลูกไม่สบายใจเลย คือท่าทีของชาวสยาม โดยเฉพาะข้าราชการส่วนใหญ่ ดูจะไม่เป็นมิตรกับชาวฝรั่งเศส หากมีสิ่งใดที่ลูกจะทำให้สยาม และฝรั่งเศสเป็นมิตรที่ดีต่อกันได้ ลูกจะทำให้ดีที่สุด ไม่ให้เสียแรงที่คุณแม่สั่งสอนมา
เสด็จย่า
ข่าวลือที่ว่าพ่อทีเล่นสวาทหมายความว่าอะไร มันไม่สำคัญหรอกนะว่าใครจะเป็นคนปล่อยข่าว แต่เวลานี้เขาพูดกันไปทั่วพระนครละยิ่งปล่อยไว้นานความเสียหายก็จะตกอยู่กับตระกูลวิสุทธิ์ หลานจะจัดการยังไงกับข่าวลือ หรือพ่อทีควรจะออกเรือนกับผู้หญิงสักคน
เสด็จย่าครับ ท่ามกลางสงครามยามนี้เอาแน่เอานอนไม่ได้ ผมเกรงว่าเวลานี้ ไม่เหมาะที่จะคิดเรื่องออกเรือนครับ
สยามเนี่ยยังห่างไกลกับสงครามนะ แต่ชื่อเสียงของตระกูลวิสุทธิ์เนี่ยมันเสียหายไปแล้ว ฉันพูดถูกไหมตาราม
ถูกครับเสด็จแม่
นั่งสิ เห็นด้วยกับฉันไหมที่ว่าพ่อทีเนี่ย ควรจะต้องออกเรือนละ
เห็นด้วยครับเสด็จแม่
ถ้างั้นช่วงนี้เนี่ยทำงานเสร็จให้รีบกลับ ย่ามีคนอยากจะให้รู้จัก
น้ำอัญชันเจ้าค่ะ
พี่แจม พี่แจมไม่ต้องพูดเจ้าขากับฉันหรอก ฉันว่ามันแปลกๆนะ
ประเดี๋ยวก็ชินไปเองเจ้าค่ะ
พี่แจม พี่แจมไม่ชิงชังชาวฝรั่งเศสหรอกหรือ
เจ้าค่ะ
ก็ ฉันเห็นชาวสยามหลายคน ดูไม่ชอบฝรั่งเศส ด้วยเหตุครั้งเก่านะ
ถ้าพูดถึงเหตุการณ์ครั้งนั้น แจ่มก็ไม่ชอบเจ้าค่ะแต่ถ้าพูดถึงคุณรติ มีเหตุอันใดให้แจ่มชิงชังเจ้าค่ะคุณรติดีกับแจ่มขนาดนี้แจ่มแยกแยะได้เจ้าค่ะ มีผู้ใดแสดงความชิงชังคุณรติหรอเจ้าค่ะให้แจ่มไปจัดการให้เลยไหมเจ้าค่ะ
ไม่มีหรอกพี่แจม เอาเท้าลงเถอะ
อุ้ย แจ่มขอโทษเจ้าค่ะ
พี่แจม นั่นกระทรวงใดหรือ
อ๋อบ้านสวงสุราลัยของราชสกุลวิสุทธิ์ท่าน คุณรติอย่าไปยุ่งกับคนบ้านนั้นนะเจ้าค่ะ แจ่มได้ยินพวกชาวบ้านพูดกันว่า บุตรชายของท่านเจ้าพญา เป็นพวกนิยมเล่นสวาทเจ้าค่ะ
เล่นสวาท
ก็ถ้าเป็นผู้หญิง กับผู้หญิง ฮึบฮึบ เขาจะเรียกว่าเล่นเพื่อนแต่ถ้าเป็นผู้ชายกับผู้ชายชงเชงชงเชง เรียกว่าเล่นสวาทเจ้าค่ะ จำชื่อให้ขึ้นใจเลยนะเจ้าค่ะพระสุรธีธรรมธนพิษ
พระสุรธีธรรมธนพิษ
ไม่ใช่ขอรับ กระผมกุย อาจจะดูมีบารมีเหมือนคุณพระ แต่กระผมเป็นบ่าวขอรับ โอ๊ย
คุณรติไม่ได้หมายถึงเอง นี่นายกุยเจ้าค่ะคนสวนคนใหม่ท่านทูตให้มาช่วยดูแลคุณรติอีกคนเจ้าค่ะ
ฉันฝากเนื้อฝากตัวนะพี่กุย
ยินดีขอรับ อุ๊ย
เอ็งนี่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
เอ็งเนี่ยตบหัวข้าเป็นลูกมะพร้าวเลยนะ
แล้วเอ็งพูดพาเข้ามามีกระไร
มีคนฝากมาให้ขอรับ
ยังอีก
โอ้โอ้ โอ้ จะเข้าไปได้อย่างไร โอ้ย โอ้ย คนที่นี่กระแอมเก่งจริง
เอ็งมาทำกระไรหรือ
ทำไมคุณรติยิ้ม
นั่นสิ อ่านหนังสืออย่างต้องอ่านริมน้ำพวกฝรั่งนี่โมแมนติกกันทุกคนจริงๆ
โรแมนติก คุณรติเจ้าคะ คุณรติรับอะไรเป็นอาหารเที่ยงดีเจ้าคะ
อาหารฝรั่งเศสใช่ไหมขอรับ
หรืออาหารท้องถิ่นสยามเจ้าคะ
ฉันเลือกไม่ถูกนะสิ
เลือกเถอะขอรับ
ถ้าอย่างนั้นพี่จำพี่กุยไปเอามาทั้งสองอย่างเลยก็ได้เดี๋ยวฉันค่อยเลือกอีกทีหนึ่ง
ได้เลยเจ้าค่ะ
ก่อนเฮ้ย รอครับ
คุณรติ
เองนั่นแหละอย่ามาแทงข้า ไม่ อาหารมาแล้วขอรับ
คุณ
คุณ
ทำไมอยู่ดีๆถึงชวนผมมาพายเรือล่ะครับ
ผมมีเรื่องจะบอกกับคุณ เรื่องเกี่ยวกับตัวผม
อะไรเหรอคุณ นี่คุณ คุณ ใจลอยไปถึงไหนเนี่ย คิดถึงผู้ใดหรือเปล่า
เปล่าครับ ไม่มีอะไร
ผมรู้ว่าชาวสยามไม่ใคร่ชอบชาวฝรั่งเศสมากนัก และพี่ทีล่ะครับ เป็นคนแบบไหน
กลิ่นอะไรวะเหม็นเชียว พูดมากน่ารำคาญ